ดูฝูงปลาซิวครับนะ บางส่วนก็เข้าไปในถุงแล้วนะ โอ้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 ดิ้นดิ้นเต็มเลยครับ นี่ทุกคน เมนูพื้นบ้านวันนี้นำเสนอ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ น้าๆ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะ วันนี้ช่างณเดชน์พาทุกคนขึ้นอ่างเก็บน้ำนะครับ เราจะพากันมาดักกระบอกปลาซิว ก็การดักกระบอกปลาซิวเนี่ย เป็นจุดกำเนิดของช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ ของเราเลยนะครับ ลองมาดูครับนี่ กระบอกแบบนี้แหละ กระบอกกับถุงพลาสติกครับ ใช้เหยื่อเป็นข้าวสวยคลุกกับกะปิเนี่ย ดู ดักไปแล้วครับหนึ่งกระบอก ปลาซิวมาตอมกันเต็มเลยนี่ แหม น่าจะยังพอได้เรื่องอยู่นะครับ ช่วงนี้เนี่ยทางตราดฝนลงเยอะแล้วนะ น้ำหลากมาชุดหนึ่งแล้วครับ ก็น้ำจะไหลมาที่สปริงเวย์ครับ หรือว่าฝายน้ำล้นแบบนี้ที่เราเคยมาเล่นน้ำงมหอยกันทุกๆ ปีอะครับ เนี่ย น้ำใสกำลังสวยเลย หมายที่เราดักวันนี้เราก็จะดักตามแนวริมตลิ่งอ่างเก็บน้ำเนี่ยครับ นี่ ตัวอ่างก็จะอยู่ทางนู้นเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดักกันเรื่อยๆ ครับผม ลองมาดูอุปกรณ์กันสักหน่อยครับเนี่ย กระบอกดักปลาซิว ลักษณะนะ นี่ จะเป็นแบบนี้ครับ ตรงนี้เราจะเหลาให้แหลมเพื่อจะทิ่มเข้าไปในพื้นดิน แล้วตัวนี้จะเป็นทางเข้าของปลาซิวครับ เจาะรูไว้นี่ แล้วช่างเดชก็จะเอาถุงเนี่ยมามัดตรงจุกแล้วก็รัดยาง แล้วก็จะทำการตัดไอ้ตรงก้นถุงเนี่ย ให้มันเป็นริ้วๆ ให้สำหรับปลาเข้าออกได้ครับเนี่ย เห็นไหม ปลาจะเข้ามาทางนี้ แล้วก็พุ่งตัวขึ้นมาอยู่ในถุงแบบนี้ เราจะเป่าถุงเป็นลูกโป่ง อุปกรณ์นะครับ แล้วก็เหยื่อของเราเหมือนเดิมทุกๆ ปีที่ใช้ครับ ข้าวสวยข้าวสุกบ้านๆ ธรรมดานี่แหละ คลุกกับกะปิเคย บ้านช่างเดชจะใช้กะปิเคยนะครับ เพราะว่าทางนี้เคยมันหาง่ายเนาะ ปีหนึ่งก็จะทำครั้งหนึ่ง ข้าวสวยคลุกกะปิ ก็คือกินได้อะ ข้าวคลุกกะปิดีๆ นี่เองครับ อร่อยด้วย ทำมาเผื่อดักปลาซิวเสร็จก็เผื่อคนกินรอเวลากู้ปลาซิวเสร็จนะ เราจะปั้นก้อนข้าวสวยคลุกกะปิ ยาเข้าไปใน ก้นกระบอกไอตัวกระบอกเนี่ยเราจะเว้นข้อไว้เพื่อ เป็นตัวใส่เหยื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ยตัวนี้เป็นข้อไผ่ เอาเหยื่อกดเข้าไปแล้วก็ ยียีทาทาให้ทั่ว ข้าวสวยเนี่ยมันผสมกับกะปิแล้วมันจะเกิดความเหนียวครับทำให้มันหมดช้า แต่ว่า บางคอมเมนต์อาจจะถามว่าแล้วใช้ข้าวเหนียวได้ไหม ข้าวเหนียวเนี่ยมันเหนียวเกินครับเวลาเรามาผสมกับกะปิเนี่ย มันจะไม่ค่อยเข้าเป็นเนื้อเดียวกันข้าวสุกจะกำลังดีฝ่า ข้าวเหนียวใช้ได้นะครับแต่จะไม่เก่ง อ่ะ พอทาแล้วก็ยารอบปากเนี่ยเพื่อล่อปลาซิวแล้วเนี่ยจากนั้นเดี๋ยวเราไปดักกันครับ จุดที่เราจะดักเนี่ยเราก็ทำการสำรวจก่อนนะว่าบริเวณแหล่งน้ำเนี่ยมันมีฝูงปลาซิวหรือเปล่าถ้ามีเราก็ค่อยดักนะครับ เช็คหมายกันซะก่อนใช้มือ ปิดตรงกระบอกแล้วกดลงไปครับ กดลงไปให้แน่นยิ่งแน่นตัวกระบอกจะไม่หลุดครับเวลาเราเป่าถุงเป็นลูกโป่งถ้ากดไม่แน่นเวลามันเป่าถุงเป็นลูกโป่งเนี่ยมันจะทำการดึงไอตัว ไม้ไผ่ขึ้นมา แล้วก็ตักน้ำไปสักประมาณเกือบครึ่งถุงครับ จากนั้นก็ ลูดปากถุงเป่าลม แล้วก็รัดยางครับ แบบนี้ถือว่าได้แล้วครับ ให้ตัวถุงเนี่ย มันลอยอยู่แบบนี้เลย อ่ะ แล้วฝูงปลาซิววิ่งเต็มเลยครับนี่ ดูนะเนี่ย ฝูงใหญ่มากครับเต็มเลยเนี่ย จุดน้ำใสๆมีลำธารไหลเอื่อยๆแบบเนี้ยฝูงปลาซิวจะเยอะครับนี่ น่าจะได้เรื่องครับอันนี้ ก็เดี๋ยวช่างณเดชน์ตัดคลิปไว้เท่านี้เนาะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนกู้ครับนี่ เมื่อกี้ถุงสั่นแล้วเริ่มมีเข้าแล้วครับ ระหว่างรอกู้ปลาซิว ตากล้องก็เล่นน้ำแล้วเนี่ย <laughs> ดูครับ น้ำใส <laughs> เป็นร่องลำธารนะเนี่ย ผักหนามสดๆครับ ข้างอ่างมีทุ่งผักหนามเราก็เลยหาวัตถุดิบไปสำหรับเอาไปทำเมนูกับปลาซิวเนาะได้แล้วครับนี่ได้ผักแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปกู้ปลาซิวกันครับ ได้เวลาแล้วครับ มาลองกู้กัน พอมีหรือเปล่า นะมีดิ้นมีดิ้นอยู่ นี่ โอ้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 ดิ้นดิ้นเต็มเลยครับ นี่ นี่ทุกคน โอ้โหยังหมานเหมือนเดิมครับ เต็มเลยนะ ลูกนี้เราดักในร่มครับปลาก็ยังเป็นๆอยู่เลยนี่ โอ้โห แม่ ดักกระบอกยังไว้ใจได้ครับ ดูนะครับลูกแรกนี่ ปลาซิวสดๆจากอ่างเก็บน้ำทุกคน นี่ ลูกนี้น้อยกว่าลูกแรกครับ อ่ะแต่ก็ยังพอได้นี่ มีไหมครับลูกนี้ นี่ครับ อู้ยลูกนี้ก็ได้ไม่น้อยหนู ลูกนี้ก็ได้ไม่น้อยครับ เห็นไหม ไม่น้อยทุกคน โอ้เข้าดีครับ ดูนะ นี่ โอ้โห ลูกนี้ที่ดักจุดแรกนะครับเนี่ย เข้าแน่นเลยทุกคน เราดักกระบอกทั้งหมด 4 ลูกนะครับทุกคน ก็ได้ปลามาสักราวๆ น่าจะราวๆโลนึงเนาะ ก็น่าจะได้สักมื้อนึงครับ มื้อใหญ่ๆนี่ ปลาสดๆจากธรรมชาติครับผม คลิปนี้ก็เดี๋ยวจัดเมนูปลาซิวให้นะครับ เดี๋ยวตัดไปที่ช่วงครัวพื้นบ้านกันครับผม เมนูพื้นบ้านวันนี้นำเสนอ แกงส้มปลาซิวผักหนามนะครับ แม่ก่อเตาตั้งน้ำละลายน้ำพริกแกงส้ม แล้วก็ใส่ตัวผักหนามลงไปเลยนะครับ จากนั้นน้ำเดือดแม่จะใส่อะไร
ใส่ปลาจ้า
ปลาซิวสดๆนะ เอา นี่ แล้วก็ตั้งปิดฝาไว้รอให้น้ำเดือดปลาซิวสุกอีกครับ พอปลาซิวสุกเนี่ยก็จะมาปรุงรสกันนะครับ แม่ใส่ผงปรุงรสนะ
จ้า
วันนี้มาทำครัวที่บ้านแม่นะครับ แม่หายไปสักพักใหญ่ ไปเที่ยวบ้านญาติเพิ่งกลับมาครับ อันนี้คือ
ชูรสจ้า
ชูรสผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ตัดหวานหน่อยๆเนาะ
จ้าน้ำตาลจ้า
แกงส้มครับ แล้วไอ้มะขามเปียกแม่ใส่ไปหน่อยแล้วตอนตั้งละลายน้ำพริกแกงใช่ไหม
จ้า
ใส่เพิ่มความเปรี้ยวอีกสักหน่อยครับ ส้มเปรี้ยวด้วยมะขามเปียกนะวันนี้ ปิดท้ายด้วยการเหยาะน้ำปลาหอมๆครับ นี่ เท่านี้แกงส้มปลาซิวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ ปลาซิวสดๆ ผักหนามสดๆ เก็บมาเอง มื้อนี้นี่แทบไม่ต้องเสียเงินซื้อเลยนะแม่เนาะ
จ้า
ได้กับข้าวแล้วครับหนึ่งมื้อ มามามาทุกคน มาลองชิมกันครับ <coughs> อ่ะ คนเลย ตักคนเลย ตักข้าวมารอแล้วครับ แกงส้มนี่ต้องมีปลาเค็มนะ นี่แม่มีปลากระบางเค็มครับ
มาจ้า มาชิมแกงส้มกันจ้า อร่อยจ้า
แกงส้มผักหนามนี่
กำลังร้อนๆจ้ะ
<laughs> กำลังร้อนๆนะ ปากพองนะ แกงส้มผักหนามเนี่ยที่บ้านเราก็ทำกินบ่อยๆนะแม่เนาะ
จ้า
ผักหนามเนี่ย นอกจากแกงส้มเอามาทำเมนูอะไร
ทำน้ำพริกผักก็ได้
อ่ะ ต้มจิ้มน้ำพริกกะปิอ่ะเนาะ
จ้า
มามาทุกคน กินข้าวด้วยกันครับ เรียกแล้วเรียกอีกอยู่นี่ จะสังเกตว่า คนไทยเนี่ย คนบ้านเราเนี่ย ไม่ว่าจะภาคไหนเนี่ย เวลากินข้าวกินอะไรแล้ว มีแขกมีอะไรผ่านไปผ่านมาเนี่ย ถ้าเป็นชนบทเนี่ยเขาจะเรียกกันกินข้าวกันตลอดเนาะอย่าง ช่างเดชเวลาทำคลิปเนี่ย เวลาถึงตอนชิมตอนกินข้าวเนี่ย ก็พยายามเรียกทุกๆคนที่ ดูช่องนี้ขณะดูตอนนี้อยู่อะครับ ว่ามากินข้าวกัน คนไทยเนี่ยเป็นคนที่ ง่ายๆ ใจดีอบอ้อมอารีเนาะจะสังเกตทุกๆชนบทอะถ้า เดินผ่านบ้านใครเขากินข้าวกันอยู่เนี่ยช่างเลยว่าเรียกกินข้าวแทบทุกหลังครับ แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นสังคมเมืองปัจจุบันเนี่ย เขากินข้าวเป็นแบบ บ้านปิดครอบครัวปิดกินในบ้านอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าถ้าตามชนบทเนี่ยก็อยู่ตาม ชานบ้านหน้าบ้านคนผ่านไปผ่านมา เห็นวิถีเรากินข้าวกันอยู่เนี่ยเขาจะเรียกกันกินข้าวอย่างนี้ตลอดครับ ตั้งแต่สมัยโบราณใช่ไหมแม่เนาะ
จ้ะ
กินข้าวกันจ้า <laughs> แกงส้มร้อนๆ กับปลาเค็มทอดเข้ากันสุดๆครับ ชื่นใจ แม่หมดไปแล้วเนี่ย <laughs> คุยแป๊บเดียว ก็ เดี๋ยวอุ่นให้มันปลาซิวเปื่อยๆซะหน่อย ตั้งไว้ก่อนครับ ใครที่ชอบ เราออกไปหาวัตถุดิบพื้นบ้าน เอามาทำเมนูบ้านๆแบบนี้เนี่ย กดไลค์กดแชร์ให้ช่างเดชด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วแม่เนาะ
จ้า
คลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย